หมอนทอง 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 หมอนทอง
เดินมาเดินมา เดินมาเร็วเดินมา
จากเด็กบนดอยสู่เด็กข้างสนาม จากครูคนธรรมดาสู่ครูผู้เติมเต็มทุกความฝัน อืม รถคันเก่าๆคันนั้น วิ่งพาเด็กไปแข่งทุกวัน เหงื่อของครูคือแสงไฟ ที่จุดหัวใจให้พวกเราแต่ก่อน อาจเป็นมานอกสายตา แต่เรายังคงมีศรัทธากับคำว่าหมอนทอง เราคือหมอนทอง หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ ล้มเท่าไรก็ลุกขึ้นได้ไม่กลัวทางไกล เราคือหมอนทองกับความฝันที่ไม่เคยจางหาย
โอ้สุดท้ายมาดูในจอ
มาดูในจอ ว่ารถติด
รถติดคนเยอะไอ้เหี้ยอะไร
สรุปว่าอะไรคะ สรุปว่าอะไรคะ แล้วเราดูตรงไหน
เดี๋ยวเขาได้คลายกล้ามเนื้อ
แอล